私の番だよ。
ดู เลือด
活没せよ。
ดูเลือดมอนดูเลือดมอนแล้วก่อนดูเลือดมอนแล้วก่อน7 นาที 40 วิครับ7 นาที 46 วิ Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Zenless Zone Zero ราคาถูกได้แล้วที่เว็บไซต์ Golden เติมเกมและแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลพร้อมบริการ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
出動？
อาจจะเสียมารยาทแต่ขออนุญาตเล่นจนอาเจียนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวของชูคาคุไม่โชคาคุสาย
ご飯は出る？
DPS ผมบอกเลยว่าพิสูจน์มาให้เห็นแล้วมันดีมากๆแต่ขอ M4 ขึ้นไปนะ M1 M2 เล่นได้ไหมเล่นได้แต่อาจจะช้ากว่านิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาทวน M ของโชคาคุกันอีกรอบหนึ่ง M ของโชคาคุนะครับที่ผมอยากให้ได้ M4 เนี่ยเพราะว่า M4 เนี่ยเขาจะทำการลดต้านน้ำแข็งของเป้าหมายเนี่ยลดลงอีก 10% มันทำให้ damage โชคาคุที่ทำการโจมตีเนี่ยมันแรงขึ้นโดยไม่ต้องพยายามอะไรมากนั่นเองนะครับมันเลยแบบถ้า M4 ขึ้นไปเนี่ยคือค่อนข้างจะการันตีว่าเป็น DPS ได้แบบสบายๆแล้วทำไม M1 ถึง M2 ถึงเป็นไม่ได้เพราะว่า M1 กับ M2 เนี่ยมันออกไปทางของการ sup ซะมากกว่าเช่น M1 เนี่ยจะทำให้เวลา buff เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ M2 นะครับจะทำให้การหลบหลีกสวนกลับอะไรพวกนี้มันได้ stack นะครับทำให้แบบโชคุมันเล่นง่ายขึ้นในเชิงของการ buff พวกนี้มันเลยแทบแบบไม่ได้มีผลอะไรมากกับการมาเล่นใน DPS นั่นเองดังนั้นการที่มี M4 เนี่ยมันทำให้ตัวของโชคุทำ damage ได้มากขึ้นและทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองผมเลยมองว่า M4 เนี่ยมันน่าจะเริ่มปั้นเป็น DPS ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาปั้นมาเล่นสนุกๆนะแต่สำหรับใครที่ไม่มีตัว DPS น้ำแข็ง M0 ถึง M3 เล่นได้ไหมอย่างที่บอกครับเล่นได้มันอาจจะช้ากว่าตัวที่มี M4 ขึ้นไปแค่นั้นเองแค่ช้ากว่าแต่เล่นได้ไหมเล่นได้แน่ๆอันนี้ผมค่อนข้างจะรับประกันมันเป็นบิวสำหรับคนที่ไม่มี DPS น้ำแข็งจริงๆเนาะไม่มีจริงๆนะครับถ้าทุกคนมีตัวอย่างเอลเรนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาทำนะครับเพราะว่าเอลเรนยังไงก็คุ้มค่ากว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นเคสมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเอลเรนนะครับที่เล่นในห้องเดียวกันทุกคนอาจจะเห็นเลขจบที่เวลาเท่ากันแต่ผมจะบอกว่าเอลเรนตัวนี้สถานการณ์เป็นรองโชคาคุทุกอย่างอย่างแรกไม่มีตัวละครมาแพ็กมอนให้อย่างที่2 level skill ไม่ได้เยอะ level skill อยู่ที่888 ก็คือโจมตีปกติ8 skill 8 แล้วก็ ultimate 8โชคุโจมตีปกติเลเวล12 skill เลเวล10 ulti เลเวล11นะครับดังนั้นสถานการณ์ของเอลเรนตัวนี้เป็นรองทุกอย่างช้ากว่าตัวของโชคุแค่ไม่กี่วิเองครับถ้าหากลบตัวของเวลา wave แรกที่ตัวของเอลเรนนั้นแพ็คไม่ได้กับโชคุที่แพ็คได้มาหักลบกัน คุณจะเห็นว่า มันต่างกันประมาณ 20 วิเลย แต่แฟร์ๆเลยนะ บวกไปให้กับเอลเรน เอลเรนก็จะฉีกโคคุไปได้อีกหลายวิ ดังนั้นอย่างที่บอกครับ ใครมีเอลเรนเล่นเอลเรนไปเลยครับทำโชคุเป็น sup เอลเรนแบบปกติแบบเดิมถือว่าดีอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่มีเอลเรนจริงๆ ไม่มีจริงๆ ไม่มีอะไรจะเล่นจริงๆ ตัวของโชคุก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยมี buff ATK ถ้าคุณมีคนวอนวอนก็จะทำให้น้องสามารถ buff damage น้ำแข็งให้กับตัวเองได้ แล้วตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะใส่ไปด้วย ผมจะแนะนำเป็นนิโค เพราะว่านิโคเนี่ยจะทำให้มอนเนี่ยโดนลด def แล้วมาทำให้แพ็กมอนด้วย แล้วโชคาคุเนี่ยเขาตีมอนหมู่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว ค่อนข้างจะโอเค เป็นคู่หูที่ดีมากสำหรับตัวของโชคาคุ อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นแค่บิวตัวละครทางเลือกเท่านั้น แต่แค่โชคุ M6 ตัวนี้มันสามารถเล่นห้องบนได้ที่มอนแพ้น้ำแข็ง แล้วมันจบเร็วกว่าตัวของเอาตอนซะด้วยซ้ำอันนี้จบเร็วกว่าจริงๆนะครับ ไม่จอจี้การที่หยิบโชคุมาเล่น เพราะว่าคุณไม่มีตัวละคร DPS น้ำแข็ง โชคุก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการบิวมาเป็น DPS แล้วมาแบกห้องบนให้คุณได้ เรื่องของ Dis แล้วก็ W Engine นะครับสำหรับใครที่มีตัวของประจำตัวนะครับใส่ตัวของประจำตัวมาได้เลย เพราะตัวของประจำตัวเนี่ยจะให้โบนัสน้ำแข็งอีก 15% นะครับเมื่อปล่อย skill EX แล้วเราจะได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 2% อันนี้ผมมีแค่ขัดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีประจำตัวใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง แต่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะใช้งานได้ base อาจจะต่ำลงมานิดหน่อยนั่นคือตัวของ Mark 1นะครับ อาจจะเดิมของผมที่จบได้ประมาณ7นาที50 วิ7นาที40 วิอาจจะไหลไปถึง7นาที30โดยรวม buff ทั้งหมดตรงนี้ชัวคุได้ใช้นั่นเองครับ ต่อมาตัวของเซต relic ใส่เป็น 2 น้ำแข็งนะครับก็คือ Polar Metal บวกกับWoodpecker อันนี้โอเคแล้ว เพราะว่าตัวของ buff สีน้ำแข็งเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาไปเล่นแล้วไม่ได้ work กับน้องขนาดนั้น ใส่ 2 น้ำแข็ง 2 crit rate นั่นแหละ แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นช่องโบนัสน้ำแข็งที่ stack สวยๆ แบบนี้น่าจะดีกว่า อันนี้จริงๆก็ไม่ได้สวยมากนะ มันลงแทนธาตุเนี่ยผมตีมาเนี่ยนะแอบเซ็งอยู่เหมือนกัน ก็แน่นอนว่าช่อง6ไปใส่ ATK แล้วข้างล่างเนี่ยเป็น crit rate crit dam แล้วแต่พวกคุณนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าตัวของชัวคูนั้น เวลาเขา ulti เนี่ยเขาจะสามารถ buff crit rate ให้เขาเองได้ 15%เป็นเวลาต่อเนื่อง 15 วินาที ยกตัวอย่างของผมนะครับ ผมเนี่ยมี crit rate อยู่ที่ 34.6%บวกไป 15 ก็จะเป็น 49.5 ผมปัดขึ้นแล้วกันเป็น 50% 50% ตรงนี้อาจจะยังแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่ แนะนำเป็นสัก 40 น่าจะโอเค เพราะบวกอีก 15%เนี่ยมันก็จะเกิน 50%ขึ้นไปแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวของนิโค M6 จะช่วยดึง crit rate ตัวของน้องขึ้นมาได้อีกเยอะเลยนะครับมันจะได้อีกประมาณอีกเท่าไหร่นะ อีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ไหม 1.5 คูณ 10 ขั้นนะครับ ขอตีกลมๆไป 10 นะครับ มันมีจุด5ด้วยนะครับ อย่าลืมนับจุด5นะ แต่ว่าอันนี้ผมตีกลมๆไป 10 นะครับ แต่เดิมของผมมีเท่าไหร่ 50 มี 10 ก็เป็น 60 นะครับ 60% พอใช้งานแล้ว เราได้ crit dam แบบอิ่มๆอีกนะครับมาฟาดมอนโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะแรงมาก โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นว่าเวลาเล่นเวลา combo เนี่ยควรทำยังไงนะครับ เพราะว่าเอาจริงมันไม่ได้เล่นง่ายเลยนะ Zenless Zone Zero อ่ะ ทีนี้เวลาเราเล่นชัวคูนะครับ ถ้าห้องแรกเนี่ยมันมีให้แพ็คอย่างเช่นห้องนี้นะครับ เราจะเอานิโคมาเล่นก่อน เล่นไปเลยครับนิโคแล้วนิโคปั่น เกียร์โชคูมาได้หนึ่งที cancel นะครับ
準備完了。
นะ แล้วก็นิโคดูหนึ่งทีครับเปลี่ยนเข้ามาแล้วกด ulti เลย
私の番だよ。
ตรงนี้เราจะได้ crit rate แบบ full แล้วก็ได้แบบลดเกราะ พวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นิโคดูอีกทีหนึ่งเพื่อแพ็กมอน
私にやらせて。
ทีนี้หน้าบอสกดทีหนึ่งครับ รอเคาน์เตอร์ กลับไปหาน้อง ตี ลบ อีกครั้ง เล่นวอนนะครับ อีกครั้งเนี่ยเราต้องกดสลับก่อนที่จะ ขึ้นชิป support นะครับ
総国の出番。
ไม่งั้น buff มันจะไปหาคนอื่นนะ
ご飯の時間だよ。
เราอยากให้ buff เนี่ยอยู่ที่น้องนะไม่อยากให้ไปไหนนะครับ ไม่ต้องสลับสุดนะครับตีทีนี้ตี ทีนึงปึ๊บ
行くわよ。
แล้วก็ ulti
刮目せよ。元気になっちゃった。イエーイ。
ไม่ต้องสลับครับตีไปเลยตีไปเลยเกียร์จะเต็มแล้วพัด พัด พัดเปลี่ยนวอน มาลบก่อนนิดนึงน้องตีเปลี่ยนวอนเคาน์เตอร์ ปึ๊บ
光栄に思いなさい。
ไป ไม่ต้องครับ ตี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  ตีกดตีทีนึงเปลี่ยนมา อันนี้ผมพลาดนิดนึงนะตีตีตี พัดพัด พัดอันสี่ครับ
私の番だよ。イエーイ。もう総国の出番。
อันนี้เคาน์เตอร์พลาดผมพลาด โอเคอันนี้ผมพลาดนะจริงๆมันน่าจะจบได้แบบ เร็วกว่านี้อีกหลายวิเลย แต่นี่ผมเล่นพลาดครับ พลาดไป2ที
10倍返しよ。
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราเวลาเราจ่ายเนี่ย เราต้องเปลี่ยนก่อนที่จะขึ้นชิป support ไม่งั้นเนี่ย buff ตัวของ ATK เนี่ยมันจะไปส่งไปที่อื่น อันนี้เป็นแค่ build ทางเลือก ขอพูดอีกรอบหนึ่งนะ มันแค่บิวทางเลือกให้สำหรับคนที่ไม่มี DPS จริงๆหมายถึง DPS น้ำแข็งอ๋อแล้วคุณสามารถเอาของตัวนี้เก็บไว้รอตัว DPS น้ำแข็งของคุณในอนาคตได้ เช่นอะไร มิยาบิ Zenless Zone Zero โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของโชคาคุ DPS นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ